และตอนนี้ค่ะเราอยู่กันที่งาน Pattaya International Pride Festival สองพันยี่สิบห้า ค่ะ ข้างหลังที่เห็นนี่ก็คือขบวน Parade Pride for All ค่ะ และเท่าที่เห็นค่ะวันนี้มีหลายองค์กรมาเข้าร่วมกิจกรรมกันอย่างคับคั่ง หนึ่งในนั้นค่ะก็คือประกันภัยไทยวิวัฒน์หนึ่งในองค์กรที่ร่วมสนับสนุนความหลากหลายอย่างเท่าเทียม และนอกจากนี้ค่ะเขายังมีการเปิดพื้นที่ค่ะ ให้ทุกคนได้ออกมาแสดงตัวตนกันถึงความหลากหลายค่ะ แล้วก็มีเสรีภาพรวมถึงความภาคภูมิใจในตัวเองด้วย
ขบวน Pride Parade ค่ะ เริ่มต้นขึ้นอย่างคึกคักในช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบ นาทีเคลื่อนผ่านถนนพัทยาสาย สอง วงเวียนปลาโลมา และลงถนนเรียบชายหาดค่ะ จุดมุ่งหมายปลายทางก็คือศูนย์การค้าเซ็นทรัลพัทยาที่พร้อมต้อนรับทุกๆคนด้วยกิจกรรมและโชว์สุดอลังการ
วันนี้มาร่วมงานกับเอ่อกิจกรรม Pride Month ขบวนพาเหรดในวันนี้รู้สึกว่ายังไงบ้างคะ
อ๋อรู้สึกเอ่อภูมิใจนะครับที่ได้มาแสดงออกความเป็นตัวตนของ ของกลุ่มเรา อย่างมาวันนี้เราก็มีคอนเซปต์ว่ามาในกลุ่มพวกเพื่อน Power Friend คือรวมพลังเพื่อนมาเดินกระตุ้นการท่องเที่ยวของเมืองพัทยา แล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจให้มีคนออกมาจับจ่ายใช้สอยด้วยอะไรอย่างนี้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งสร้างสรรค์สังคมให้ดีขึ้น Pride for All มันคือความอิสระเสรี Freedom แสดงออกให้โลกรับรู้ว่าเราก็มีตัวตน แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของสังคมที่ต้องการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข
พาเหรด LGBTQ วันนี้เอ่อเรารู้สึกมีความสุขที่ว่าสังคมเปิดกว้าง ทุกคนเท่าเทียมกันหมดเลย แต่สังคมก็ยอมรับในจากการแต่งงาน เราเลยรู้สึกเรามีความสุขที่สังคมเปิดกว้างให้เรา แล้วก็เราไม่จำเป็นจะต้องปิดตัวเองเอ่อสังคมยอมรับหมดทุก ๆ องค์กรยอมรับหมดค่ะ ไม่จำเป็นจะต้องปิดแล้ว เราเปิดเราทำให้มีความสุขทุกๆวัน ขอให้เราเป็นคนดี ไม่ว่าเราจะเป็นอะไรก็แล้วแต่
และนอกจากขบวนพาเหรดค่ะที่อยู่ใจกลางเมืองพัทยาแล้วค่ะ ยังมีกิจกรรมดีๆค่ะ ซึ่งเขาเปิดพื้นที่ที่เซ็นทรัลมารีนาเอาท์เลทพัทยาค่ะ ให้ทุกคนได้ออกมาแสดงความเป็นตัวตนของตัวเองได้อย่างเสรี ซึ่งกรุงเทพธุรกิจของเราค่ะ ก็ได้รับเชิญจากประกันภัยไทยวิวัฒน์ให้มาเข้าร่วมในครั้งนี้ด้วย
การสนับสนุนงาน Pride for All ในวันนี้นะครับ ประกันภัยไทยวิวัฒน์ได้มองเห็นถึงความสำคัญในการสนับสนุนส่งเสริมความเท่าเทียมนะครับผมแล้วก็เราเห็นความหลากหลาย แล้วก็อยู่ร่วมกันได้อย่างกลมกลืน มีประชาชนนะครับทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะครับมาร่วมกิจกรรมมากมายนะครับแล้วก็รวมถึงที่บูธของประกันภัยไทยวิวัฒน์ด้วยนะครับเราก็มีกิจกรรมสนุกๆให้ร่วมกันนะครับอย่างเช่น กิจกรรม Body Paint นะครับก็จะให้ทุกคนได้มีส่วนร่วมในการสร้างสีสันนะครับในให้กับตัวเองแล้วก็ให้กับงานด้วยเช่นกันครับสำหรับประกันภัยไทยวิวัฒน์เองนะครับได้เห็นความหลากหลายของทุกคนนะครับมีความแตกต่างโดดเด่นในแต่ละไลฟ์สไตล์นะครับซึ่ง เป็นที่มาในการที่ประกันภัยไทยวิวัฒน์ก็มีแนวคิดในการพัฒนาผลิตภัณฑ์นะครับเพื่อตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ด้วยเช่นกันครับผม
และสำหรับคุณค่าของงานในครั้งนี้ค่ะ องค์กรต่างๆ ที่มีส่วนร่วมกับกิจกรรมค่ะ ก็เน้นย้ำว่า Pride Month ค่ะ คือการเคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของทุกคน ส่งเสริมสิทธิเสรีภาพ และสิทธิมนุษยชน ไปจนถึงความหลากหลายอย่างแท้จริง